ครับจังหวัดร้อยเอ็ดมีแนวนโยบายที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาข้าวหอมมะลิให้เป็นข้าวมูลค่า สูงนะครับโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านทยันศิริมาศนะครับที่จะปรับปรุงที่จะพัฒนาเพื่อสร้างมูลค่าของหอมมะลิโดยเฉพาะในพื้นที่เขตทุ่งกุลาร้องไห้ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สำนักงานเกษตรจังหวัดมีแนวทางที่จะขับเคลื่อนเพื่อเข้าสู่มาตรฐาน โดย ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทางจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นระยะเวลาสองปีในการที่จะปรับเปลี่ยนจากการปลูกข้าวหอมมะลิทั่วไปเป็นข้าวหอมมะลิอินทรีย์นะครับไม่ได้มาตรฐานสากลวันนี้ทางสวทชนะครับโดยท่านท่านดรสุริยะนะครับจากราชภัฏสุรินทร์นะฮะได้มามีส่วนร่วมหรือได้จากกระบวนการร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในการจัดทำการ มีส่วนร่วมแบบการ รับรองตัวเองแบบ จี พี เอส นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการที่จะสร้างองค์กรของกลุ่มเกษตรกรนะครับให้มีความยั่งยืนในการที่พัฒนาต่อไปเพราะฉะนั้นสวทชถือว่าเป็นหน่วยงานหนึ่งที่จะนำงานวิจัยหรืองานที่ อยู่ ในแนวความคิดหรือเทคโนโลยีนวัตกรรมตัวใหม่ที่จะเข้ามามาเสริมแต่งให้การพัฒนาการประกอบอาชีพหรือการทำการเกษตรการทำผลิตข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้นะครับให้ได้มูลค่าสูงตามเจตนารมณ์หรือเป็นแนวทางที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีความเป็นอยู่แล้วมีความยั่งยืนในกรอบการประกอบอาชีพของตนเองนะครับ
ผมอาจารย์ suriya chanachai จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ซึ่งเป็นหัวหน้าโครงการพัฒนากลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหอมมะลิในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการที่จะยกระดับการปลูกข้าวของเกษตรกรในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ในสามจังหวัดได้แก่จังหวัดสุรินทร์จังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดมหาสารคามให้มีกระบวนการพัฒนาการปลูกข้าวที่มีมาตรฐานเป็นที่ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป้าหมายนั้นต้องการที่จะพัฒนากลุ่มเกษตรกรให้ได้รับองค์ความรู้ตลอดห่วงโซ่ของการผลิตข้าวต้องขอบคุณสำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดศูนย์วิจัยข้าวจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ กลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้
ผมดรสุทธิศักดิ์แก้วแกมจันทร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ครับผมก็ได้รับเกียรติจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ได้มาสร้างกระบวนการให้กับกลุ่มเกษตรกรที่ทำข้าวอินทรีย์ในเขตทุ่งกุลาร้องไห้นะครับเราพาพี่น้องทำกระบวนการในการที่จะให้เขากำหนดทิศทางกำหนดรูปแบบของตัวเองที่เราเรียกว่าการสร้างระบบการรับรองแบบมีส่วนร่วมนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าเราทำระบบ PGS ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับเราจะเห็นว่า กระบวนการนะครับในการสร้างให้พี่น้องในการออกแบบเรื่องของมาตรฐานของกลุ่มทุ่งกุลาร้องไห้นะครับเราจะเห็นว่าพี่น้องก็มีแนวคิดที่อยู่ในพื้นฐานของความเป็นมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ระดับสากลก็ได้กำหนดของตัวเองขึ้นมานะครับได้เป็นมาตรฐาน พี จี เอส ทุ่งกุลาร้องไห้ทั้งหมด สิบสี่ ข้อ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นมาตรฐานร่วมกันที่ทั้งกลุ่มในเขตทุ่งกุลาร้องไห้จะนำไปใช้ให้เกิดการขับเคลื่อนเรื่องการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ของกลุ่มต่อไปในอนาคตครับ